สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผมวันนี้มาอัปเดตแปลง จะเรียกแปลงทุเรียนหรือเรียกแปลงผลไม้รวมนะเนาะที่จะมีทุเรียน ส้มเขียวดำเนิน ฝรั่งพันธุ์ศรีสะเกษสามกับแดงอโยธยาสามเนาะแล้วก็ทับทิม ปลูกฝรั่งเนี่ยลงได้ครบสี่สัปดาห์และยี่สิบแปดวันพอดีลงเมื่อวันที่สิบสี่ ธันวาเนาะวันนี้วันที่ สิบสามป่ะสิบสามมกราเอ้ยสิบสองมกรา ก็ยังยังไม่ชนเดือนดีนะยี่สิบแปดวันแล้วมีพี่ๆถามว่า ทุเรียนเป็นไงบ้างเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตให้ดูเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไปด้วยเพิ่งให้ปุ๋ยรอบแรกไปพอดีอ่ะเดี๋ยวต้อมพาเดินดูในแปลงแล้วว่าสภาพเป็นยังไงมีอะไรเสียหายหรือเปล่าเดี๋ยวตามดูกันครับ โอเคเมื่อเช้าเพิ่งใส่ปุ๋ยไปเนาะรอบแรกเลย เอ่อทุเรียนยังอยู่ดีทุกต้นครับแต่ที่ตายมีส้ม อ่าส้มเขียวดำเนินมีมีเสียชีวิตไป สองต้นแต่น่าจะเกิดจาก สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสุนัขมาคุย ต้นมันโยกก็เลยน็อกไปสองต้น ตรงนู้นต้นหนึ่ง ที่เหลือไม่มีอะไร ไม่มีอะไรตายนะ ฝรั่งนี่งามดีมากแล้วก็ หัวใจสำคัญเราอยู่ที่ นี่เลยทุเรียนทุเรียน ไม่มีตายสักต้นนะแต่ก็มีโทรมจากจากลมที่นี่ลมแรงมากอะเนาะแต่เราเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะไม่คุม ไม่คุมสแลนเราอยากให้ใบชุดแรกเขาเนี่ย เอ่อโดนสภาพอากาศจริงๆจากที่นี่ไปเลย พอใบชุดใหม่มันเกิดมาเนี่ยมันก็จะเป็นใบที่เกิดในสภาพแวดล้อมในแปลงเรา ดูที่ว่ามันจะทนทานได้หรือเปล่าแต่เท่าที่ดูก็คือแตกยอดนะแตกยอดหมด อ่าต้องให้ดู ยอดเดินหมดนะ เดี๋ยวไปดูต้นอื่น ส้มก็ทยอยแตกยอดแต่ดูแล้วดินจะน่าจะขาดธาตุอาหารหน่อยมันออกมาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย ยอดฝอยอย่างเงี้ยเต็มเลยแล้วไม่เขียวเหลืองเมื่อเช้าก็เลยเติม วัสดุฟื้นฟูดินสูตรแห้งไป แล้วก็เพิ่งให้น้ำไปเนาะ เนี่ย ใบเก่ามีอาการใบไหม้หมดเลย ขอบใบเพราะว่าที่นี่ลมแรงมากแต่ยอดใหม่เนี่ยยอดใหม่เริ่มสู้กับสภาพอากาศที่นี่ได้ ต้อมก็เลย มีความตั้งใจว่าคุยกับม่อนไว้นะว่านี่แหละ ปล่อยให้เขาเจอสภาพอากาศจริงๆในแปลงไปเลย ส่วนฝรั่งศรีสะเกษสามไม่ต้องพูดถึงครับ ยิ่งแดดยิ่งแดงเลย นะ จากต้นเสียบยอดมาข้อตาเดียว แล้วก็ลงปลูกเลย รอดทุกต้นครับ นะ ต้องมาเด็ดต่อป่าด้านล่าง เพิ่งให้ปุ๋ยไปเมื่อเช้า นะศรีสะเกษน่าจะรอดหมด มีส้มโอเสียหายไปสองต้น เนี่ยดู ฮะ เอาเดี๋ยวซูมไปไกลๆ สิบเอ็ก แตกหน่อย แค่นี้ก็พอละ เดี๋ยวพาเดินดูเนาะ ก็ อย่างที่บอกกันเนาะแปลงนี้ทั้งเอาจริงด้วยทั้งทดลองไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยว่า พื้นที่เราเนี่ยมันปลูกทุเรียนแล้วเป็นยังไง เนี่ยดูอันนี้ก็ มีแมลงมีแมลงกัน มีแมงค่อมช้างเนาะ ใบใบเดิมที่ติดต้นมาเนี่ย เกิดอาการ sunburn เหมือนกันแต่ยอดใหม่แตกหมดแล้ว นะ แตกยอดหมดแล้ว น่าจะเกิดจาก สภาพแวดล้อมจากแปลงอนุบาลมาแปลงเนี้ย มันมันไม่เหมือนกันนะเนาะต้นมันอาจจะมีอาการช็อกบ้าง แต่เนี้ยตั้งใจให้เขาแข็งแรงในแปลงอะเนาะแล้วก็อีกปัญหาอย่างหนึ่งคือเราคุม คุมใบอ้อยนะน้อยไปหน่อย เดี๋ยวต้องคุมเพิ่ม ตอนนี้ไม่มีแรงงานครับทำอยู่เนี่ย นี่เพิ่งใส่ปุ๋ยไป ก็เลยค่อยๆทยอยทำเนี่ยเพิ่งใส่วัสดุฟื้นฟูสูตรแห้งไป แล้วก็มาเปิดละลายไป ยอดใหม่ก็เดินครับแต่มีอาการนั่นแหละอย่างที่บอกว่า sunburn บ้าง ลองดูครับ คือลมแรงจริงๆที่เนี่ย แนวกันชนเราก็ยังแบบ ปลูกพร้อมกันนะเราไม่ได้ทำแนวกันกันกันลมก่อน แต่เนี่ยอันนี้คือใบชุดใหม่นะ ยอดชุดใหม่ใบชุดใหม่ แมลงเริ่มมาฮะ แต่ยังไม่ได้ฉีดฟื้นฟูสูตรน้ำเลยนะเนี่ยแตกหมดแล้ว ไหวอยู่ครับ ให้เขาชินกับสภาพแวดล้อมที่เนี่ยเราช่วงที่ลมแรงๆเนี่ย มันสุดมาแล้ว อะไรนะ ยอดใหม่หมดเลยนะ คือช่วงนี้ลมเบาลงแล้ว แล้วก็แต่ร้อนแทนโหร้อนระเบิดระเบ้อเลยเดี๋ยวเราจะต้องคุมเพิ่มอันนี้แดงอโยธยาเนาะเอาต้นใหญ่มาลงแล้วก็ ก็โอเคหมดนะ ยอดเดิน นี่อันนี้ก็ยอดชุดใหม่ มาแตกที่นี่หมดเลย ทุเรียนนะแตกยอดทุกต้นนะครับแต่ใบเดิมมันทำให้ดูเหมือนไม่สวยไหม นี่ก็แตกหมดแล้ว เดี๋ยวสักพักเราอาจจะต้องค้ำต้นใหม่เนาะเดี๋ยวรอใบเขากลางให้ดี แดงอโยธยาก็ ทยอยแตก ที่นี่ พี อาร์ เอ็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ฟื้นฟูสูตรแห้งอย่างเดียวสูตรน้ำยังไม่ได้มีเวลาฉีดเดี๋ยวสูตรน้ำเราต้องเอาใส่ ใส่ถังสองร้อยลิตรนี่แหละแล้วใส่รถมาแล้วก็ใช้ตัวปั๊มไฟฟ้าเรา ศรีสะเกษนี่แบบงามมาก ฝรั่งเป็นไม้ชอบแดดนะครับ ใครไปปลูกไม่โดนแดดเต็มวันนี้ลูกไม่ค่อยออกนะบ้าและใบ เนี่ยพอพอคุมแปลงน้อยอ่ะ ไอ้นี่มาแห้วหมูมาเดี๋ยวเราต้อง เอาใบอ้อยคุมเพิ่มละ ชุดน้ำก็ใช้ชุดเดิมนะครับชุดระบบน้ำที่ลงให้ดู แต่เพิ่มเติมคือเราอัปเกรดตัวแบตเตอรี่ ปั๊มน้ำก็เหมือนเดิม ตอนนี้ชลประทานปิดเนาะน้ำเริ่มแห้งลง แต่เดี๋ยว วันสองวันเขาก็เปิดแล้วเดี๋ยวมันก็เติมมา เราอัปเกรดแบตเตอรี่เป็นสองร้อยสิบแอมป์ แบตเบิ่มเลยแผงนี้ก็ว่าจะซื้อเพิ่มอยู่แต่ก็ทยอยทยอยเลย ตอนนี้ยังพอใช้ได้อยู่ก็ใช้ไปก่อนมือสองครับสามพัน เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อเช้าใส่ปุ๋ยไปได้ฝั่งเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่ฝั่งนี้ต่อ นี่ก็เปิดน้ำอยู่นะครับฝั่งนี้ เนี่ยพอคุมน้อยเห็นไหม ดินมันโดน น้ำปุ๊บแห้วหมูมันขึ้น ของเดิมแปลงนี้แห้วหมูมันกวนเยอะ แต่ก็งามนะ สวยงาม ทำท้องเรื่องเดี๋ยวพรุ่งนี้อัดปุ๋ยหน่อย เร่งให้ต้นยืดอ่ะนี่ทุเรียน ทุเรียนแตกยอดใหม่ทุกต้นนะครับ แต่แค่ใบเดิมไม่สวยแค่นั้น มีหัวน้ำขัดอยู่หัวหนึ่ง ใบมันน่าจะเข้าไปติด นี่ เดี๋ยวเราขยับ เสานิดนึง นะ แป๊บหนึ่งนะครับ เอาหัวสปริงเกอร์ติดมาพอดี นะครับ ตอนนี้เราเปิดอยู่ร้อยหัวฝั่งเดียว ก็ ใช้ได้จริงๆถ้าเปิดสองร้อยหัวพร้อมกันจากปั๊มตัวเดิมนี่ก็เพียงพอนะแต่มันมันวงมันจะไม่กว้างขนาดนี้ อันนี้มันเต็มพอดีฟางพอดี ฝั่งนี้ยังไม่ได้เติมปุ๋ยนะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละ ใส่ปุ๋ยไปตอนพร้อมกันตอนลงปลูกไป ก็โอเคยอดใหม่มันเดินหมดแหละแต่แค่ใบเดิมมันดูแบบ ยังไม่ค่อยโอเค อ่ะเดินไปท้ายเลยแล้วกัน ก็ดีใจนะ <laughs> ส้มตายแค่สองต้น ตอนแรกนึกว่าจะเยอะกว่านั้น อ่ะอีกงานหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาคือเดี๋ยวเราต้องมาไล่ตัด นี่แหละ ต่อป่า ของศรีสะเกษ แตกพึบพับเลยเนี่ย เส้นนี้น่าจะตันเดี๋ยวดูต้มดูแป๊บหนึ่ง อ่าแก้ไขเรียบร้อย นี่ครับตัวสุดท้ายก็น้ำแรงใช้ได้ เนี่ยนี่ก็ยอดก็แตกหมดเลย เดี๋ยวบำรุงสวนเลย <coughs> ไปดูส้มหน่อย อ่า ยอดมาพรึบหมด <coughs> ส้มก็แทง ยอดหมดแล้วแต่เริ่มมีมะเร็ง เดี๋ยวต้องหาเวลาฉีด สูตรน้ำละ จริงๆเดี๋ยวจัดตารางเวลาคงต้อง เป๊ะๆกว่านี้หน่อย เนาะ ก็ถือว่าได้เดินเช็ค สภาพน้ำด้วย มีบางหัวก็ไม่หมุนก็แก้ไป ส่วนทับทิมนี่รอดทุกต้นนะ แล้วก็ มีติดลูกใหญ่ด้วย แต่ทีนี้ทับทิมมาต้อมก็เพิ่งปลูกครั้งแรกกันเนี่ย ไม่เป็นเลย ปล่อยเลยอันต้นนี้ลองทดลองดูอันไหนอันไหนรอดก็ปล่อยไป มันมีหัวหลุดหน่อยเดี๋ยวต้องแก้หัวหน่อย โอเคครับ ก็ยี่สิบแปดวันตีสักเดือนหนึ่งอะเนาะก็ รอดหมด มี ทุเรียนอะรอดหมดมีแค่ส้มสองต้นที่ตายแล้วก็เพิ่งให้ ฟื้นฟูสูตรแห้ง ไปครั้งแรกสูตรน้ำยังไม่เคยฉีดเลย เดี๋ยวต้องวางแผนวางตารางงานดีๆแล้วอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะ ทุกเดือนทุกเดือนไปเลยก็ได้ จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เริ่มต้นดูที่เราจะได้กินทุเรียนมาก แล้วก็มั่นใจได้ว่าต้นจะอยู่กับพี่ๆไปอีกห้าปีจนกว่าทุเรียนจะติดอย่างน้อยนะ หลังจากนั้นก็ยังอยู่ <laughs> ไม่ไปไหน ก็ หาอะไรมาทดลองให้ให้ดูกันเรื่อยๆเนาะตรงไหนอัปเดตแก้ไขปรับปรุงได้ก็จะ เอามาฝากกันเดี๋ยวแปลงข้างหลังนู้นอีก นี่แค่ล็อกข้างหน้านะสองไร่กว่า เหลือข้างหลังอีกเพียงเลย โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพามาอัปเดตแปลงกันใครมีคำแนะนำอยากแนะนำติชมตรงไหนหรืออยากให้แก้ไขตรงไหนก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้เนาะบางครั้งในคอมเมนต์ต้มไม่ได้ตอบก็ขออภัยด้วยเนาะใครมีปัญหาสอบถามเพิ่มเติมก็ไลน์แอดก็ได้เนาะ เอส ไอ พี จุด ที โอ เอ็ม ก็ขอสามอย่างขอสามรูปถ้าพี่ๆท่านใดจะปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับการปลูกการดูแลพืช และดินนะเนาะหนึ่งรูปโคลสอัพใกล้ๆบริเวณที่เป็นปัญหา สองรูปเต็มต้นถ้าเป็นฝรั่งอะเนาะก็ถ่ายมาเต็มต้นเลยสภาพต้นเป็นยังไงสามถ่ายกว้างๆให้เห็นสภาพแวดล้อมในแปลงถ้าเห็น ยิ่งส่งมายิ่งเยอะยิ่งดีนะต้องได้วิเคราะห์ปัญหาได้ถูกต้อง เนาะก็จะได้ช่วยกันแก้ปัญหาไปได้ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไปด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ